แม่นาคมารยาทดี แม่นาคมารยาทแย่
น้องๆชอบแม่นาคคนไหนคอมเมนต์เลย ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์พี่คนละ1ไลค์ด้วยนะ และเราก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ แม่นาคมารยาทดีก่อนเข้าบ้านคนอื่น
นี่บ้านใครเนี่ย ฉันขออนุญาตเข้าไปตามหาพี่มากหน่อยนะจ๊ะ
แม่นาคมารยาทแย่ก่อนเข้าบ้านคนอื่น
นี่บ้านใครเนี่ย พี่มากต้องอยู่ในนี้แน่เลย ฉันต้องเข้าไปดูไปไอ้แดงลูก
แม่นาคมารยาทดีเมื่อเจอผู้ใหญ่
นี่แม่นาค คุณยายคนนี้แกเพิ่งตาย ฉันว่านะเราทำความรู้จักกันไว้ก็ดีนะ สวัสดีจ้ะยายไหว้พระเถอะจ้ะแม่คุณ
แม่นาคมารยาทแย่เมื่อเจอผู้ใหญ่
นี่แม่นาค คุณยายคนนี้แกเพิ่งกลายเป็นผีหัวขาด ฉันว่าเราทำความรู้จักกันไว้ก็ดีนะหวัดเด หากแม่ไม่เต็มใจแม่ก็ไม่ต้องไหว้ฉันก็ได้นะจ๊ะ
แม่นาคมารยาทดีการพูด
เคยได้ยินแต่แม่นาคในตำนาน เพิ่งเจอตัวเป็นๆกับวันนี้แหละ ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะยาย ฉันรอพี่มากมาหลายร้อยปีแล้ว และฉันก็คงรอต่อไป
แม่นาคมารยาทแย่การพูด
นี่หรือแม่นาคในตำนาน ก็ใช่นะสิ ฉันนี่แหละแม่นาคตัวจริงเสียงจริง ทำไมหรอ มีอะไรหรือเปล่า
แม่นาคมารยาทดีการบอกลา
เดี๋ยวฉันขอตัวไปแล้วนะจ๊ะ หวัดดีจ้ะยาย โชคดีนะจ๊ะ แม่นาคเนี่ยช่างมารยาทงามจริงๆ
แม่นาคมารยาทแย่การบอกลา
เสียเวลาพูดกับคนแก่ไปดีกว่า มารยาทแย่ซะเหลือเกินไปไม่ลามาไม่ไหว
แม่นาคมารยาทดีความเกรงใจ
แม่ตานีฉันขอฝากลูกแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันมา ได้สิจ๊ะ อยู่กับน้าตานีก่อนนะจ๊ะไอ้แดง มาแล้วจ้า ไปเร็วมาเร็วจริง ก็ฉันน่ะเกรงใจแม่ตานีนี่จ๊ะ เป็นไงบ้างไอ้แดง รอแม่นานไหมจ๊ะ
แม่นาคมารยาทแย่ความเกรงใจ
นี่แม่ตานีฉันฝากลูกหน่อยดิฉันขอไปทำธุระก่อน ได้สิ ผ่านไปตั้ง10 ชั่วโมงแล้วเนี่ยทำไมแม่นาคยังไม่มาอีกเนี่ย เราก็มีอะไรต้องไปทำเหมือนกันนะ มาแล้วมาแล้ว นี่แม่นาคทำไมเจ้าหายไปนานอย่างนี้เนี่ย ก็ฉันน่ะต้องไปตามหาพี่มากนะสิ เนี่ยยังหาไม่เจอเลย
แม่นาคมารยาทดีการตรงต่อเวลา
มาแล้วจ้ะแม่กระสือ โหแม่นาคมาตรงเวลาเป๊ะเลย ก็ฉันไม่อยากให้แม่กระสือรอนานนี่จ๊ะก็เลยรีบมา
แม่นาคมารยาทแย่การตรงต่อเวลา
นี่แม่นาคทำไมมาช้าจังเลยอะครั้งที่แล้วก็ผิดนัด ครั้งนี้ก็ยังมาไม่ตรงเวลาอีก ก็ฉันไปตามหาพี่มากอยู่นะสิ
แม่นาคมารยาทดีการทักทาย
โหแม่ตานีไม่เจอกันตั้งนานดูสวยสดใสขึ้นนะ เหมือนคนกำลังมีความรักเลย บ้าน่ะแม่นาคก็
แม่นาคมารยาทแย่การทักทาย
โหแม่ตานีไม่เจอกันตั้งนานอ้วนขึ้นตั้งเยอะนะดูแขนสิใหญ่เป็นมัดๆเลยขาน่ะยังกระท่อนซุงแน่ใครเขาทักทายกันแบบนี้เนี่ยมันระยาทนิดนึงถ้าไม่มีเรื่องดีๆจะพูดก็ไม่ต้องพูดเสียดีกว่า
แม่นาคมารยาทดี การขอโทษ
โอ๊ยขอโทษนะจ๊ะที่ฉันเดินชนฉันไม่ทันได้ระวังตัวไม่เป็นไรจ้าเรื่องแค่นี้เอง
แม่นาคมารยาทแย่ การขอโทษ
โอ๊ยอะไรกันเนี่ยเป็นผีกระสือก็ลอยอยู่สูงๆสิมาลอยอยู่ต่ำๆให้ผีตนอื่นเดินชนทำไมเดินชนแล้วยังไม่รู้จักขอโทษอีกแม่นาคเนี่ยไม่มีมารยาทเลย